สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะ Prismatic God Box นะครับ เป็นบล็อกที่ร้อนแรงมากในตอนนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่พีทันก็ยินดีด้วยนะครับ ในบล็อกจะประกอบด้วยการ์ดเทพ 3 ใบนะครับ โอซิริส ลา แล้วก็โอเบลิสนะครับ สุ่มนะครับ กล่องสุ่ม สุ่มก็จะได้เทพตัวไหนนะครับ โอเค แล้วก็มีการ์ดสุ่มอีกนะ 5 ซอง แล้วก็ stand ตั้งการ์ด ของเทพเจ้า แล้วเราก็มาแกะกันเลยดีกว่า ไม่รอช้านะครับ พอแกะออกมาจะรู้เลยนะว่าจะได้การ์ด Prismatic เป็นของอะไร ถ้าเป็นกล่องสีแดงก็จะได้โอซิริส กล่องสีน้ำเงินได้โอเบลิส แล้วก็สีเหลืองได้ลานะครับ เริ่มกล่องแรกกันเลยดีกว่า ชุบ เฮ้ย โอซิริส ใน3เทพ โอซิริสนี่แพงสุดเลยนะ กล่องแดงนี่มาจัดๆ กล่องนอกก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เป็นกล่องสุ่มเฉยๆ แต่ลายแบบอาร์ตมาก นะ ดูกล่องแดงดีกว่า นี่กล่องแดงนะครับ มันจะมีนูนๆขึ้นมาด้วยนะตรงนี้ หน้ากล่องเป็นโอซิริสนะ ตัวเทพของมูโตยุกิ เหมือนในการ์ตูนเด๊ะ โอเค เปิดกล่องเลยดีกว่า เปิดมาน่าจะ Prismatic ของโอซิริสนะครับ โอ้โห งามแท้ งามแท้ โอ้โห แล้วก็มีซองมาให้5ซองนะครับ ซองเนี่ย แพงสุดรู้สึกจะเป็น Blue Eye นะ Blue Eye ที่เป็น Ultimate แบบใหม่ ลองดูว่าจะได้ไหม ดูในกล่องต่อ อันนี้ stand พลาสติกนะครับ อันนี้ จะเป็นกรอบ เป็นลายเทพ ไม่ใช่ลายเทพหรอก เป็นลายภาษาอียิปต์เนาะ แล้วก็มีซองมาแถมให้หนึ่งนะ ซองข้างในนี่น่าจะเป็นซองใส แล้วก็มีคู่มือการประกอบ ประกอบว่าประกอบยังไง ใส่นี่ตรงกลางเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บ นี่เป็นน็อตหมุนนะครับ แล้วก็ sleeve ใส ไม่เชิงใสทีเดียวนะ จะมีขอบข้างๆอยู่ตรงนี้ ถ้าใครเห็นนะ มันจะมองยากหน่อย เป็นขอบแบบเหมือนกรอบรูปอะ ใส่เข้าไปน่าจะเท่น่าดู แล้วก็ โอเซริสจะได้ sleeve สีแดงนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นก็จะได้ สีแตกต่างกันไปนะ ลาก็สีเหลือง อันโอเบลิกก็สีน้ำเงินนะ โอเค แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวกรอบนะครับ ไว้ประกอบคู่กับตัวนี้ ปุ๊บอยู่ข้างในอย่างนี้ ปุ๊บไปอย่างนี้ จะลงประมาณนี้ แล้วก็ใส่การ์ดเข้าไปกลาง อึช อ๋อ โอเค เรื่องนี้ไม่พูดมากนะ เราน่าจะประกอบกันได้อยู่ละ โอเค หมดกล่องแล้วครับ เรามาลุ้นอันนี้ดีกว่า ซอง จริงๆ ตอนแรกว่าจะเปิด 2 กล่องเลยนะ แต่ว่า ได้ไปนี่แล้ว แล้วก็เปิดกล่องเดียวพอเนาะ <laughs> การ์ด 5 ซองจะมี ultimate อยู่อันนึงนะครับ ultimate บูไอแพงสุดนะ รองลงมาก็แบ็กเมดนะรู้สึก ลุยเลย ซองแรก การ์ตูนนี่นะ ซองที่2 บูไอตูน ซองที่3 4 อันนี้แหละ อันนี้ไม่ใช่คู่กับบูไอนะครับ เป็นบูไอติเมทหรือเปล่า 3 ตัว มีเคาน์เซอร์อยู่ข้างหลัง ซองต่อไปกันเลยนะครับ นี่ฮะ แมงป่องของแม่ดิก นี่น่าจะเป็น มังกร ของยูกิหรือเปล่า ประมาณนั้น แบ็กเมด อันนี้แบ็กเมดเป็นธรรมดานะครับ สังเกตว่าถ้าเป็น ultimate มันจะไม่ใช่อย่างนี้นะ มันจะไม่มีลายปุ๊บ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 อย่างนี้ อ๋อ ultimate ยังไม่ออก ขอให้เป็นบวยได้ไหม สำหรับสุสาน นี่สำหรับพวกเลเวลเนาะ ไม่ใช่ อันนี้บวยธรรมดาเหมือนกัน <laughs> มีตัวอักษรอยู่เห็นไหมครับ แล้วมันจะออกอัลติเมทมาให้ในชุดเดียวกันเหรอ หรือจะได้เป็นใบอื่นซะละ เอ็กโซเดีย นี่เคยเห็นในการ์ตูนแบบนะ อ่ะ นี่ไง เอ้า ใบนี้ก็ เป็นลายเหมือนกัน อัลติเมทสงสัยออกซองท้ายนะครับ อันนี้เป็นลานะ ลาแรกเลย ซองสุดท้ายแล้ว กรุณาออกมา บลูอายของฉัน อือหือ ตัวนี้นี่ เอ้า ติดกันเลย พิธีกับ <laughs> อันนี้นี่เป็นกษัตริย์ เท่มากเลยนะครับ ตอนใช้ อัลติเมทคือ บลูอายอัลติเมทหรือเปล่า ไม่ใช่ อะไรวะเนี่ย JP10 ถือว่าโอเคนะครับ น่าจะโอเคมั้ง ไม่รู้เหมือนกันใบนี้ นึกว่าได้อัลติเมทบลูอาย3หัว อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ แกะอีกซองเลยแล้วกัน แกะอีกกล่องไม่อีกซอง อีกกล่องนึง เคลียร์ก่อน เคลียร์ โอเค อีกกล่องนึงนะครับ แกะเลย ผมไม่เอาโอซีแล้วนะ เอาเป็นตัวอื่นจะได้ครบๆ แต่มี2กล่องก็ครบอยู่ดีป่ะ เฮ้ย โอเบลิส มาแล้วจ้า กล่องนอกก็เหมือนกันนะครับ ส่วนกล่องข้างในก็จะ เป็นคนละสีแล้วก็เป็นลายโอเบลิสข้างบนแค่นั้นเอง ส่วนกล่อง รายละเอียดอย่างอื่นก็เหมือนกันเนาะ แกะเลยละกัน ชุบ นี่ เป็น Prismatic Obelisk นะครับ แล้วก็5ซองเหมือนกัน ที่ว่ากล่องข้างในก็เหมือนกันนะครับ เราไม่แกะซ้ำแล้วเนาะ ที่ต่างกันก็จะมีแค่ตัวนี้ สลีฟที่เป็นโอเบลิสอย่างที่บอกตอนแรกนะครับ โอเค เก็บไว้ก่อน ทีนี้เราก็ต้องไปซื้อลาเพิ่มสินะ โอเบลิส 5 ซองมาลุ้น5ซองนี้กันต่อนะครับ อุ้ย แย่ละซองนี้ไว้สุดท้ายแล้วกัน แกะพลาด ต้องหาอุปกรณ์ก่อน ซองแรกฟุบ ซ้ำซ้ำซ้ำ อ๋อนี่ใช้กับโอเบลิสนะครับ แน่นอนที่สุด มันอยู่ข้างหลังขนาดนี้ ซองที่2คายฟิวชั่นอ้าว เอ้าไอ้สองเป็นนี้มันมาติด อัลติเมทมาแล้วครับเป็นเวทของบูอายนะครับ ไม่ได้บูอายแต่ว่าได้เวทของบูอายแทน มันช่างน่าเจ็บใจยิ่งนัก ซองต่อไป นี่จะเป็น อะไรของโอเบลิสสักอย่าง นะ แล้วก็การซ้ำตึม พออัลติเมทออกแล้วไม่ค่อยรู้เลย อย่างการไปอื่นมันก็เฉยๆอะ ซองนี้ต้องใช้ กรรไกรซะหน่อย เอ็กโซเดีย จบชีวิต เฮ้ย เหมือนเห็นแล้วเมื่อกี้นี่นะ โอ้ อ้าวไฟดับพอดีเลย โอเควันนี้ก็ได้เท่านี้นะครับ2ใบ เดี๋ยวต้องไปหาราเพิ่มก่อน อัลติเมทก็ได้2ใบนี้นะครับ ปิดไฟเหมือนจะชัดกว่าเนาะ โอเควันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย